สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับลุงอาร์ตนะครับกับช่อง Soulfeast GY นะครับในวันนี้เราก็อยู่กับเกม SD Gundam G Generation Eternal กันนะครับวันนี้ลุงก็จะมารีวิวหุ่นเนาะโดยที่เราจะเอามาใช้งานจริงเลยนะครับไม่ได้ว่าแค่คุยเฉยๆนะว่าเฮ้ยมันยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเราก็มาเลยเนาะตัวแรกเลยนะของตู้ใหม่นะครับก็คือซีนันจูเนาะ อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็อัพเลเวลร้อยแล้วนะ ยังไม่ได้อัพ skill นะครับ ก็เดี๋ยวอัพ skill ก่อนเนาะ เดี๋ยวลุงจะอัพไปที่เลเวลสี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูค่า stat จริงมันเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ เพิ่งได้มามันหมาดเลยนะ สดๆร้อนๆร้อนๆกันไปเลย <laughs> ร้อนๆกันไปเลยนะ อ่า อี เอ็กซ์ ก็อัพไปสามก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าไอ้พวก special เนี่ยลุงอัพเต็มเลยเนาะโอเค นะครับก็ไปดูรายละเอียดหุ่นกันดีกว่านะครับซีนันจูนะ อี เอ็กซ์ นะครับก็จะมี tag ดังนี้เลยนะเป็น ยู ซี Series นะครับ Mono Eye นะครับ Rival นะไซคอมูนะแล้วก็ Neo Zeon นะครับ One Shot Killer Commander Type แล้วก็ Red นะครับก็คือสีแดงเนาะอ่าไปดู stat เต็มกันเนาะก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็ เอช พี อยู่ที่ ห้าหมื่น เอ้ย เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อี เอ็น อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสองนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ Movement อยู่ที่ ห้า ช่องนะครับ อ่า Attack อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับสาย Support นะครับ Defense อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็ Mobility นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็มีโล่นะครับตัวนี้ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเข้าไปป้องกันให้เพื่อนเนาะหรือว่าตอนที่กดป้องกันนะ อ่า โอเค แล้วก็ถ้านะครับ ถ้าเตะเนาะ ความแม่นยำบวกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ critical ศูนย์เนาะ พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้า beam rifle นะครับ หนึ่งถึงสาม ช่องเนาะ ก็แม่นยำบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ก็ critical ศูนย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ บีม นากะนะ นากินาตะนะ <laughs> บีมนากินาตะนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบวก beam นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ Attack ที่เลเวลห้านะครับ อยู่ที่ หกพันสามร้อยหกสิบ นะครับ อี เอ็น ใช้อยู่ สี่สิบสาม เนาะ ถ้าอัพเต็มนะครับ ก็ถือว่าดีอ่ะ buff beam เนาะ แล้วก็ถ้าสุดท้ายนะครับก็ Rocket Bazooka นะครับ ก็ระยะโจมตีอยู่ที่ สองถึงห้า ช่องนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบ นะ อี เอ็น สามสิบเอ็ด เนาะ แม่นยำบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดทุกท่าเนาะ ไม่มี critical เลยเนาะ อ่า ability หุ่นนะครับ ก็เป็นบวก mobility ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ ท่าที่สองนะครับ ก็ เมื่อ เอ็ม พี นะครับ ถึงระดับ Super Charge หรือว่าสูงกว่านั้นนะครับ ก็จะเพิ่มระยะยิงของท่าที่เป็น Physical กับ Beam นะครับ เพิ่มขึ้นหนึ่งช่องนะ ก็คือเพิ่ม Physical ก็ท่านี้ อันนี้ก็ Beam ก็จัดอยู่เป็นท่าที่เข้าร่วมด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องเนาะ และอันนี้ก็เป็น Physical ก็คือเพิ่มทุกท่า เพิ่มทุกท่าเลย เพิ่มขึ้นมา อย่างละช่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โจมตีได้ไกล มากๆเลยนะ โดยเฉพาะท่านี้ บวก physical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะกลายเป็นหกช่องนะ ซึ่งก็จะดีมากๆเลยนะ ก็ ต่อไปนะครับ ท่า ที่สามนะครับ ก็บวกความแม่นยำกับหลบหลีกขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นะครับ ก็มาจากท่านี้นะ โอเค อ่าแล้วก็มาพูดเรื่องยานกันนะครับ ของซีนันจูเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูยานกันดีกว่า ขึ้นใครได้มั่งนะ อ่ามีเนี่ยหนึ่งก็คือไซคอมิวเนาะ สองก็คือ อันนี้นะตัวไรวอลเนาะขึ้นได้นะครับสามก็คือเนี่ย One Shot Killer สองลำเนาะ ขึ้นได้แน่นอนเนาะ แล้วก็จะมี อันนี้นะมิเนวานะ มิเนวาซาบี้นะครับ ก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกยานธรรมดาก็จะขึ้นได้สองอ่ะยาน เอส เอส อาร์ ก็ขึ้นได้สองลำนะตอนนี้ก็มียูนิคอร์นเนี่ยสองลำเนี่ยขึ้นได้ ครับก็ ยานฟรีก็จะขึ้นนี้ได้เนาะ ตัว ยู ซี Series นะครับกับตัว อันนี้ ยานตัวร้ายนะก็ตัวไรวอลนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยานเนาะ ส่วนนักบินนะครับไปไปดูนักบินกันเนาะ นักบินก็เป็น Full Forton นะ อ่า Full Forton นะ ก็อันนี้ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ซี พี อยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด เนาะ ค่า range อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ Defense ห้าร้อยห้า เนาะ melee เยอะมาก สำหรับคนที่เป็น support นะ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ เพราะว่าได้ skill นะบวกเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ Reaction อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ Awaken อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เนาะ เอส พี ก็ สิบห้า นะครับ ซี ซี ก็ หนึ่ง เนาะ แต่ Support สอง นะครับ อ่า skill นะครับ skill กดใช้งานนะครับ เพิ่มโจมตีระยะไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง turn เนาะ แล้วก็ท่าที่สองเป็นเพิ่ม เอ็ม พี หก นะครับ แล้วก็ท่าที่สามเป็นเพิ่มระยะการยิงนะครับ หนึ่งช่องเนาะ skill ติดตัวนะครับ เมื่อขับหุ่นประเภท support นะครับ บวกพลังโจมตีนะครับ เมื่อ ช่วย support หรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี เอ็ม พี หก แล้วก็ คือพอมี เอ็ม พี หก อะกด ใช้ท่า เอ็ม พี อะครั้งเดียวก็คือเต็มเลยเนาะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ นะครับ Character Ability เนาะก็เป็นบวก Support หนึ่งก็คือช่วยยิงได้สองทีแบบ ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องขับตรงหุ่นนะครับ แต่ว่าเมื่อ นักบินนะครับ ขี่ Sinanju EX นะครับ เมื่อ เอ็ม พี นะ ขึ้นถึงระดับ Super Charge หรือสูงกว่าก็เพิ่ม การเดินขึ้นหนึ่งช่อง เพราะฉะนั้น Sinanju EX นะครับ จากเดินห้าช่องก็จะเป็นหกช่องนะ แล้วก็เมื่อขับ Neo Zeon นะครับ จะบวก damage ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีท่าสุดท้ายก็คือ Increase Melee อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ <laughs> ก็ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็มาดูกันนะว่ามี tag อะไรนะครับ ก็เป็น ยู ซี Series เนาะ Rival Neo Zeon นะครับ Soldier Leader นะครับ Mono Eye Pilot แล้วก็ Mobile Armor Pilot แล้วก็มี Physical Enchant นะครับ อยู่ภาค Unicorn เนาะ ก็ตามนี้เลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ลุงเอาไปเล่นด่านไหนดีนะ เป็น Expert ละกันเนาะ เป็น Expert ภาคนี้ละกัน นะครับ ก็เดี๋ยวเอามาแทน เดี๋ยวลุงเอามาแทนนี่เลยเนาะ ฮามานนะครับ ฮามาน ก็ทีมตามนี้นะ ไป นี่นะครับก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้านี่ก็ระยะสี่ช่องเนาะ อันนี้ห้าช่องเนาะ ไปเดี๋ยวเรากด เอ็ม พี เพิ่มนะครับ ก็จะกลายเป็นห้าช่องนะ ขยับเพิ่มช่องเข้ามาช่องหนึ่งนะ และอันนี้ก็หกช่อง นะแจ๋วอะ <laughs> เทคนิคการเล่นเนาะของซีนันจูเนาะ อี เอ็กซ์ นะครับ ตามปกติอะสมมุติว่าเรา อันนี้ห้าช่องเนาะศัตรูมันก็จะห้าช่องเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยมันก็จะสวนเราได้ใช่ไหมอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะ support เราได้อย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ยเราโดนตีใช่ไหม เราก็ มีท่านี้ใช่ไหมจะเปิดเพิ่มมา แล้วเราก็ใช้ อี เอ็กซ์ อะครับใส่เลย เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็จะพ้นระยะหมดเลยเห็นไหม มันก็จะเข้ามากันไม่ได้เนาะ อันนี้ อันนี้ท่า อี เอ็กซ์ นะครับ
相手をしている。君という存在は危険すぎる頃合いだ。人の最後を急いだこの私。
อืม เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราใช้เป็นไฮนูดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ support ไฮนูดีที่สุดเลยนะ ซีนันจูเนี่ย เนี่ยเราก็ใช้ อี เอ็กซ์ ใช่ไหม เมื่อกี้เรา buff beam มาแล้ว อันนี้เราก็จะ buff physical ต่อได้ เห็นข้อดีหรือยัง ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นน่ะถ้ายิงนอกระยะเราจะช่วยไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มีซีนันจู อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะทำให้การ support มันจะดีขึ้นมากๆเลย แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือว่าท่าที่ซ้ำอ่ะ มันก็จะไม่ใช้ท่า อี เอ็กซ์ อะเนาะมันก็มีโอกาสที่จะตีไม่โดนนะแล้วก็ท่าไม่ได้แรงเท่ากับท่า อี เอ็กซ์ นะครับ อ่าก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ให้ดีครับ
はまだ人類に絶望。
เนี่ยเห็นไหม เสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม ระยะช่วยเหลือไกลมากๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปด่านธรรมดาเนาะ ไปด่านธรรมดา เดี๋ยวเราไปลองดูนะ ด่านธรรมดา ด่านง่ายๆ เพราะจะได้ตายไปเลยนะทีเดียว อืม เอาซีเรนจูอีเอ็กมาเนาะ ไป นี่นะ ถ้าเล่นปกติเรายังไม่ได้รีบซับอะเราก็เข้ามาฆ่ากันเลยก็ได้นะ อ่า เราไปดูท่าบาสุก้ากันนะครับ
頃合いだな。
ท่าเหมือนตัว อ่า อันนี้ท่าเหมือนตัว ปกติเลยเนาะ อ่า ท่าคลิกอะ อ่า เหมือนกับเป๊ะเลย
は倒産と言っておこう。
ท่าเหมือนตัว เอส เอส อาร์ เลยนะครับ เหมือนกับเป๊ะเลยเนาะ อ่า แล้วก็ท่าบีมเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะว่าพอเพิ่ม เอ็ม พี แล้วมัน ขึ้นจริงป่ะ อ่า จากสามช่องกลายเป็นสี่ช่องนะ ตีเตะนี่ก็เพิ่มไปช่องหนึ่งก็กลายเป็นสามช่องนะ โอ้แหลมไปเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็คือว่าข้อดีอ่ะ ข้อดีอ่ะเนาะ ด้วย ability ของหุ่นน่ะ ไม่ได้กำหนดว่าใครเป็นคนขี่นะ เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไป เอาตัวที่ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวที่ ไม่ใช่ตัว Full Throttle มาขี่นะ ไป แต่ก็ต้องมีท่าเพิ่ม เอ็ม พี อะเนาะ เดี๋ยวนะ แกงเขามีใครเพิ่ม เอ็ม พี ได้ปะ ไม่มี อือฮึ แกงเขาไม่มีคนเพิ่ม เอ็ม พี ได้นะ ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราสลับลงล่างเนาะ อ่า เดี๋ยวให้เซสนาขี่ เอ้ย เดี๋ยวเอานี่ดีกว่า ดาริวดีกว่า ถามว่าก่อนหน้านี้มีหุ่นที่โจมตีได้หกช่องตลอดไหมก็คือมีครับ ก็จะเป็นตัวไซโคซาคุเนาะของดาริวเนาะแต่ว่าถ้าที่โจมตีด้วยหกช่องเนี่ยมันจะเป็นท่าธรรมดานะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ ระยะยิงปกตินะอันนี้สี่ช่องนะ เดี๋ยวเราไปเพิ่ม เอ็ม พี กันเนาะ อ่า เห็นไหม <laughs> กลายเป็นห้าช่อง <laughs> อันนี้ก็หกช่องเห็นไหม คุณเห็นข้อดีของหุ่นตัวนี้หรือยังนี่ ใครยังไม่มีก็ไปตอกกันไว้นะฮะ ผมแนะนำเลยนะ ตัวซีนันจู อี เอ็กซ์ นะครับ น่าจะเป็น support ขึ้น tier เอส เอส เนาะอีกตัวหนึ่ง สาม เอส เลยแหละ ตอง S <laughs> เพราะว่าระยะยิงมันเวอร์มากเลยนะ ตัวแรกเลยนะครับที่มีท่า support damage ระยะ หก ช่อง อ่า แล้วก็ไม่จำกัดนักบินนะว่าใครเป็นคนขี่ก็ได้ ability พิเศษติดตัวของหุ่นไปเลยนะ เพราะถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะ มันจะจำกัดอยู่ที่ คนขับเนาะแต่ว่าหุ่นตัวนี้พิเศษกว่าคนอื่นก็คือว่า มันเป็น skill ติดหุ่นมาเลยอ่ะ อืม ก็ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ตรามาดหุ่นตัวนี้ไว้นะ บอกว่าจืดจางมั่งอะไรมั่งนะก็ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้เรามารีวิวให้ดูจริงๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ อืม ก็จบกันไปแล้วเนาะกับการรีวิวหุ่นตัว ซีนันจูนะ ถ้าลุงให้ tier ลุงก็ tier สูงสุดของ support เลยเนาะ เป็นหุ่นที่ดีมากๆหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านักบินไม่มีหลบเงี้ยเราเอานักบินที่มี หลบมาขี่ด้วยก็จะดีมากนะครับ พอเข้า แล้วถ้ามี เอ็ม พี ด้วยก็จะดีมากนะ การเพิ่ม เอ็ม พี แล้วมีหลบด้วยก็มีดาริวคนเดียวแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละถ้ากดเพิ่ม เอ็ม พี สองทีก็ อี เอ็น หมดไอ ตัวค่า เอส พี ก็จะหมดนะ ก็ใช้ท่าหลบไม่ได้นะ ก็มี Full Frontal นั่นแหละที่โอเคเลยครับ มีอาซึนะอีกคนหนึ่งนะ มีซีล็อกโค ที่มีท่าเพิ่ม เอ็ม พี นะครับ ก็จะใช้หุ่นตัวนี้ได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ อ่า คะแนนรีวิวลุงก็ให้ไม่ต่างจากสำนักอื่นนะ ก็ให้ Triple S เลยนะ หุ่น sup ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะมากกับการไปคู่กับไฮนูเนาะเพราะว่า เพราะว่าไฮนูเขา ถ้า special เขาอะ เป็น beam กับ physical นะ ก็ถ้าก็จะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าได้ buff สองประเภทนี้นะครับ ก็ตามนี้เลย เอาล่ะ วันนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะกับการรีวิวหุ่นเนาะโอ้รีวิวนานมาก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ